กราบนมัสการนะคะพระอาจารย์
จ้ะ
คือ เมื่อตอนเช้าพระอาจารย์บอกว่าให้นั่งสมาธิค่ะ
อืม
ขณะที่นั่งพระอาจารย์บอกให้แตะเบาๆ
อืม
แล้วก็สัมผัสรู้ ถูกไหมคะ รู้ว่า จิตข้างในกายข้างในแล้วค่อยๆถอยออกมาแล้วก็สัมผัสในสิ่งที่เราถอยออกมา
อืมอืม
นะคะ คำถามคือว่าการที่พระอาจารย์บอกว่ารู้เป็นผู้เป็นผู้รู้ผู้ถูกรู้เนี่ยค่ะ
อืม
รู้ได้อย่างเดียวคือเราดูจิตของเรา
อืมอืม
ขณะที่ถอยออกมาก็เป็นพลังงานที่เราสัมผัสได้แล้วก็รู้
อืม
อายตนะภายในการทำงานของตับไตไส้พุง แล้วก็รู้พลังที่มันออกมามันเหมือนแม่เหล็กดึงดูดแต่มันก็ยังมีพลังที่รู้อยู่แล้วก็สัมผัสรู้ขณะเดียวกันสัมผัสรู้ว่าลมพัดมาสัมผัสกาย
อืม ใช่ อืม
ทุกสิ่งอย่าง คำถามคือว่าขณะที่เรารู้เนี่ยเราสามารถรู้ได้หลายๆอย่างพร้อมกันไหมคะ
อืม
ขณะที่เราทำเนี่ยเราสามารถรู้หลายๆอย่างได้พร้อมกันไหมคะ
ได้
เช่น เรารู้แล้วว่าการที่จิตรู้จิตคือเรานั่งแล้วเราก็มองว่าจิตมันสว่างพร้อมกับตับไตไส้พุงมันกระเพื่อม แล้วก็รู้กายที่ลมมันพัดมาสัมผัสกาย
อืมอืม
รู้ความเย็นรู้จากภายนอกที่สัมผัสในผิวเรา
อืม อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันรู้พร้อมกันทีเดียวหมดทุกอย่างอะค่ะ
ในขณะนั้นโยมเห็นหลายอย่างไหมล่ะ
เห็นหลายอย่างอะค่ะ
นั่นแหละคือคำตอบ มันเป็นได้เหมือนเรามองพานดอกไม้นะโยมมันนี่แค่พานดอกไม้มีพุ่มดอกไม้นะโยมดูเลย ไม่ได้มีสีเดียว ใช่ไหมทั้งที่เป็นพานเดียวกันกายเดียวกันเนี่ย มันมีหลายอย่างในกาย ที่เป็นการทำงานของมันทั้งหมดใช่ไหมล่ะ
ค่ะค่ะ
แค่เรารู้ตัวเดียวออกมาเท่านั้นแหละ
ค่ะ
มันจะเห็นสิ่งที่มันออกมาแล้วทั้งหมดได้ชัดเจน โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปใกล้ในสิ่งนั้น
ค่ะ
ๆนั่นถูกแล้ว
ค่ะ
คือการเข้าไปดูสภาวะ เมื่อก่อนมันมองไม่เห็นชัดเพราะอะไรเพราะเราเอารู้ไปอยู่ข้างใน เพราะเราไปชี้ เอารู้ไปชี้ ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ได้เห็นตรงที่ชี้นั่นแหละแต่พอไม่ชี้ปั๊บมันกลับเห็นหมด เพราะเราไปชี้มันไป ไปจำกัดบริเวณ ที่ต้องรู้ตรงสิ่งนั้นถ้าเราไม่ชี้ปั๊บมันกระจายมุมกว้าง เห็นมุมกว้างได้หมด
อืม ค่ะ
เป็นโฟกัสที่ออกมา
ค่ะ
นั่นคือถูกต้องแล้ว
ค่ะ
แล้วทำอย่างนี้ต่อไปแล้วขณะที่ถอยออกมาเห็นอะไรบ้างเห็นมันทำงานมันเป็นธรรมชาติไหมล่ะ
ก็เป็นธรรมชาติที่ เราไม่เคยรู้สึกแม้กระทั่งเราหายใจเราก็ยังรู้สึกว่าลมหายใจแล้วท้องยังยุบยังพองหัวใจเต้นปอดขยายในที่เห็นนี่คือมันเห็นพอง
อืมอืม
คือลมหายใจเข้าไป ท้องพองยุบ
อืม
พร้อมมันนั้นหัวใจก็ยังบีบรัดอยู่
อืมอืม
แล้วก็กระเพื่อมด้วยปอด ปอดก็รับลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะแต่เราเลิกแตะแล้วเราแตะครั้งแรกรู้สึกสัมผัสได้แบบนี้แล้วก็เราก็ถอยออกมาเอามือถอยแบบพระอาจารย์ ก็สัมผัสอย่างนั้นก็รู้สึกว่ามันเหมือนพลังงานขณะที่เราถอยเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนพลังงานที่มันถอยออกมา
อืมอืมใช่
แต่มันมันบอกไม่ได้ว่าเป็นพลังงานอะไร เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าเหมือนแม่เหล็กขั้วบวกขั้วบวกมันจะดันกัน
นี่เนี่ยไอ้ตัวที่ถอยนี่คือพลังงานขั้วเดียว
อ๋อค่ะ
ขั้วเดียวแต่เนี่ยไอ้ตัวถอยเนี่ยมันจะมีขั้วของมันอีกตัวเพียงแค่เอารู้น่ะ
ค่ะ
ของมันเนี่ยถอยออกมาดูตัวมันเองมันจะมีขั้วเดียวกันเนี่ยมาดูขั้วเดียวกันมันจะมีแรงขึ้นมา รู้ซ้อนรู้รู้นั่นจะมีพลังมากขึ้น และขณะที่เราถอยรู้ออกมาเนี่ยโยมเช้าเนี่ย โยมเห็นการทำงานของปอดของลมหายใจชัดเจนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วนั่นเราทำมันหรือเปล่า ปอดอะ
เราไม่ทำมันทำเอง
ลม
มันเป็นเอง
กายคือเพื่อมเอง
ค่ะ
นั่นน่ะคือเราได้รูปแบบนี้แล้วจากการที่เราถอยออกมา แล้วภายในกายของเราแม้แต่ความคิด
ค่ะ
มันก็ทำเอง
ค่ะ
ความรู้สึกของเวทนา เองสัญญามันก็จำเอง มันก็เพื่อมเองทั้งหมดนั่นก็คือ เหตุผลที่จะมาให้โยมเอารู้ออกมาเพื่อเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปใกล้มัน เห็นทำงานของมันคนละส่วนกัน สภาวะตอนนั้นคนละส่วนกันกับรู้นี่คือเอารู้ออกมาเห็นสภาวะ แล้วจะทำให้เรา หายสงสัยในสภาวะที่มันปรากฏขึ้นทั้งรูปธรรมและนามธรรม
ค่ะ
นั่นคือรู้จะอิสระขึ้นสุดท้ายจะมาบอกรู้ตัวเนี้ยมันจะเป็นรู้ที่อิสระสุดท้ายจะเหลือแค่สักตัวเดียว
อ๋อค่ะ
สักแต่ว่ารู้แต่เราไม่ได้เอารู้ไปสักมัน
ค่ะ
แต่รู้มันสักอยู่ข้างนอกนะ
ค่ะ
ไม่เอารู้ไปสักนั่นสักตรงนี้สักตรงนี้ไม่จะไปไล่สัก รู้ออกมาข้างนอกแล้วมันสักที่ตัวมันเองมันไม่ไปสักข้างใน
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
นั่นแหละสักแต่ว่ารู้เพราะไม่ได้รู้ไปยุ่ง
ค่ะ
เมื่อก่อนเรารู้ไปสักมัน สัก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  ชี้หมดไอ้นั่นใช่ไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ใช่ สุดท้ายเราไม่เลยอิสระเราก็เลยเหนื่อยกับการที่ไปใกล้ไปทำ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  พอเลิกทำเนี่ยมันเบาสบายเนี่ยถูกแล้วโยม
ค่ะ
รู้ได้อีกเบาได้อีกเพียงแค่เราถอยดูให้ครบตอนนี้เรารู้รายละเอียดของกายแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่รายละเอียดของใจ ดูควบคู่กันไป
ค่ะ
เราได้แค่รายละเอียดของรูปแล้วเนี่ยเห็นรูปรายละเอียดของมันแล้วเนี่ยเห็นการทำงานของรูปชัดแล้วมันเป็นธรรมชาติ แล้วเราดูในรูปต่อไปโยม
ค่ะ
มันจะมีรายละเอียดของนามที่อยู่ในรูปนั่นเอง
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องดูที่ไหนหรอก
ค่ะ
นามธรรมกับรูปธรรมมันซ่อนตัวกันอยู่
อืมค่ะ
มันซ่อน นามธรรมมันซ่อนตัวอยู่ในรูปธรรม นั่นที่เป็นรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดีมันเป็นสิ่งที่เกิดดับ
ค่ะ
มันซ่อนอยู่ในนั้นทั้งหมดโยมไม่ต้องย้ายไปดูไหน มันซ่อนอยู่ที่เดียวกัน แม้แต่วิมุตติ ที่เราอยากเห็นกัน มันก็ซ่อนตัวอยู่ในรูปธรรมนามธรรมที่เป็นสมมุติทั้งหมด เมื่อเราเข้าใจในรูปธรรมนามธรรมเป็นสมมุติแล้ววิมุตติมันซ่อนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
อืมค่ะ
คือความไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาที่ไหน
อืม
ไม่ต้องไปรู้ที่ไหนไม่ต้องไปดูที่ไหน นี่แน่ ภายในกายในใจของเราเน่ะเป็นธรรมะทั้งหมด เสียงครูบาอาจารย์ก็แค่ได้บอกวิธีอุบายเราไม่สามารถจะเอารู้ของครูบาอาจารย์มาเป็นรู้ของเราได้ เราต้องเอามีรู้ของเราเอง ที่เราบอกเราต้องมีรู้เป็นของเราเอง และเอารู้ของเราเองสร้างขั้วเดียวให้เป็นขั้วเดียวมากขึ้นแล้วรู้ของเราเองจะมีพลังมากขึ้นเอง
อืม คราวนี้ก็มีคำถามนะคะ
จ้ะ
อาจจะเป็นสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมไม่เป็นไร
ก็อยากจะรู้ว่าถ้าเรารู้อย่างเนี้ย แล้วเราจะไปนิพพานยังไงอะคะ
ถึงตอนนั้นเนี่ย โยมไม่ต้องถามแล้ว เมื่อถึงนิพพานแล้ว มันจะบอกตัวโยมเองถ้าโยมไปบอกถ้ามาบอกก่อนโยมจะไปหมายหมดไม่ใช่
อ๋อค่ะ
เหมือนโยมทานข้าวเนี่ยโยมสงสัยมันจะอิ่มตอนไหน โยมสงสัยได้ไหมล่ะ โยมทานไปโยมทานไปโยมไม่ต้องถามเนี่ย ว่าจะอิ่มตอนไหนมันรู้ว่าอิ่มแล้วนะมันอิ่มแล้วไม่ต้องมาบอกใครด้วยซ้ำมันเป็นปัจจตัง นิพพานมันเห็นได้ด้วยความเป็นปัจจตัง
ค่ะ
อย่าเอาความสงสัยไปสงสัยนิพพานเมื่อเรายังไม่เห็นนิพพาน
ค่ะ
อย่าเอาความสงสัยไปว่าสมมุติวิมุตติเป็นอย่างไรเมื่อเรายังเห็นวิมุตติเมื่อเราเห็นวิมุตติแล้วมันจะไม่สงสัยความเป็นวิมุตติ เมื่อเราแจ้งสมมุติแล้วเราจะรู้ว่าวิมุตติคืออะไร เมื่อเห็นวิมุตติแล้วนั่นเราจะเห็นนิพพาน
ค่ะ
เหมือนเราทานข้าวอิ่มหรือว่าอ๋ออิ่มมันเป็นอย่างนี้เอง เราไม่สามารถอธิบายอาการที่มันอิ่มออกมาได้ นอกจากรู้ด้วยตัวเราเอง เราไม่สามารถจะอธิบายสภาวะที่เข้าไปถึงนิพพานได้นอกจากตัวเราเอง นั้นคำว่านิพพาน มันหยาบ เป็นเพียงแค่คำพูดเป็นแค่ตัวบัญญัติแต่สภาวะนิพพาน ละเอียดคำพูดเยอะแยะ ซึ่งไม่สามารถจะยกออกมาได้จากปากของใครเลย แต่รู้ได้เฉพาะตนเพราะเป็นของละเอียด
อืม
ที่ไม่สามารถจะยกออกมาได้ด้วยคำพูดแต่เราสามารถไปรู้ได้ด้วยรู้ของเราเองเนี่ยนี่หรือคือนิพพานที่พระเจ้าบอก
ค่ะ มีคำถามได้ไหมคะ คราวนี้ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้รู้ที่พระอาจารย์สอนนะคะ คราวนี้พอจิตสุดท้ายที่เราจะตายนะคะ เราจะรู้ ยังไงคะ
ถ้าถึงจุดนั้นแล้วโยม ไม่ต้องห่วงจิตสุดท้ายแล้ว เพราะสุดท้ายจิตมันไม่มีแล้วแล้วจะไปห่วงจิตสุดท้ายทำไม ถ้าปฏิบัติถึงจุดหนึ่งนะมันไม่มีจิตแล้ว อันนั้นไม่ต้องกังวลถึงจิตสุดท้ายแล้วเพราะจิตมันดับไปตั้งแต่วันที่เราเห็นจิตแล้ว
คือคืออย่างสมมุติเราจะหมดลมหายใจสุดท้ายเนี่ยเราควรจะ
อืม
ยึดอะไรที่เราจะหมดลมหายใจเข้าสุดท้ายแล้วไม่ออกอย่างเงี้ยเราจะ ยึดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีอะไรให้ยึดอะไรแล้วมีแต่ว่าเราจะรู้อะไร ก่อนที่มันตาย
ค่ะ
ก่อนที่มันจะดับไปถึงจุดนั้นมันสักหมดแล้วที่อาตมาบอกเนี่ยถึงจะป่วยก็สักแต่ว่าป่วยถึงจะตายก็สักแต่ว่าตายตอนนั้นมันสักหมดแล้วจะไม่ต้องรู้อะไรแล้ว มันสักว่าตอนเป็นแล้วตายมันก็สักหมดแหละ
ก็คือปล่อยให้มันตายไปเลยเหรอคะ
แล้วห้ามมันได้ไหมล่ะ
คือ คือคือช่วงที่ห้ามไม่ได้เนี่ยค่ะอยากจะ คือสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าลมหายใจเราเฮือกสุดท้ายเนี่ยหนูเข้าใจว่าเราเราตอนนั้นเราคงทิ้งสังขารไปแล้วเพียงแต่ว่าตอนนั้นเราควรจะทำจิตให้เบาสบายหรือยังไงคะ
ถึง ถึงตอนนั้นน่ะ ถึงตอนนั้นน่ะมันจะตายยังไงก็ได้โยมจะอยู่ยังไงก็ได้โยมจะอยู่ลมหายใจก็ได้ตำรวจไม่จับ ไม่ผิดกฎหมาย จะอยู่กับรู้ก็ได้อยู่กับกายก็ได้ไม่ผิดกฎหมายหรือจะอยู่กับอะไรหรือจะไม่อยู่อะไรก็ได้ เพราะมันมีอะไรกับอะไรแล้วในวันที่เราจะตาย แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีธรรมะ อันนี้สำคัญ จะวางจิตยังไงก่อนตาย
ค่ะค่ะจะวางจิต
มันต้องมี กุศล ขณะที่ก่อนตายแล้วตายไปมันจะไปสู่ภูมิภพที่เป็นกุศล ถ้าจิตเป็นกุศลปั๊บ ตายไปก็ไปตกต่ำ นั่นสำหรับคนที่ยังไม่ไม่ได้มาปฏิบัติ เหมือนว่าเราจะเอาความรู้ไปแชร์คนที่ใกล้ตายใช่ไหมล่ะ หรือเราไว้ไว้กับตัวเราเองถ้าตัวเองไม่ต้องแชร์แล้วโยม มันรู้แจ้งแล้วไม่ต้องมารู้แล้วว่ามันจะตายแบบไหน ถึงเวลาตายตายไงก็ได้ท่าไหนก็ตายได้
สมมุติว่าญาติธรรมอะค่ะ
อืม
ที่เขาอาจจะปฏิบัติน้อยหรือไม่เคยปฏิบัติเลย
อืม
ก่อนตายคือเราอยากจะช่วยให้
ให้ ให้เขาอยู่กับลมหายใจ หรืออยู่กับพุทโธหรืออยู่กับที่เป็นกุศลได้
อยู่กับลมหายใจ อ๋อค่ะ
อืมนั่นก็คือเราจะไปแชร์ได้ เราเราช่วยได้แค่นั้นแค่บอกทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะก็ยังไม่ได้ทำทาง
ค่ะ
ไม่ด้วยตัวเองงั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยเราต้องทำทางไว้เองแล้วเราไปเนี่ยมันไปตามทางที่เราทำไว้แต่คนที่ไม่รู้ทาง เราต้องบอกทางเขาว่าไปแบบไหน ไปกับพุทโธหรือไปกับลมหายใจ ไปกับกุศล
ค่ะ
นั่นอย่างนั้นได้อยู่
ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
นั่นผู้ที่รู้ทางแล้วไม่ต้องบอกทาง
ค่ะ